โอ้โห ดูนะครับ ทาสีอย่างสวยเลยอ่ะ ดูนะครับสะพานลอยข้ามแยกคลองเตย โอ้ สีสวยเลยนะ ข้างๆก็ ตัวข้างๆก็เป็นสีเปลือกไข่นะเห็นไหมสีเปลือกไข่นะครับ มีลูกศรบอกอย่างดีเลยนะครับ
แต่ก่อนไม่เคยเห็นสีแบบนี้เลยนะ
โอน แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ครับ มีไฟส่องสว่างด้วยนะครับ มีกล้องวงจรปิด โอ้โหยาวเฟ้ยเลย นะครับ
คนละสีกับอันนั้นเลย
สี่แยกคลองเตยนะครับตลาดคลองเตย